เกล้าเจ้าอยู่หัว
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายภูมินชัยวังศรีวรมัน ในอำเภอบ้านเขว้า ขอนำคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อมให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศไทยในทุกด้านตลอดมาเป็นเวลาถึง เจ็ดสิบ ปี น้อมนำพระราชดำรัส
น้อมนำพระราชดำรัส
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
ภูมิปัญญาล้ำค่าได้ พลิกชีวิต ที่ลำบากยากเข็ญใจ หากเราใช้ความพอเพียงเพื่อเลี้ยงตน ทรัพยากรมากมายมีหลายหลาก ที่เกิดจากธรรมชาติไม่ขัดสน รู้จัก รู้จักกันรู้จักใช้ไม่อับจน ประมาณตนไว้เถิดเกิดผลดี
ที่สงขลาก็จะมีการเก็บใบหม่อนเพื่อเลี้ยงตัวไหมครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านเขว้า ออกเก็บใบหม่อน อยู่ทงนามาเลี้ยงหม่อนพี่น้อง
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียนนักศึกษาของกศน.อำเภอบ้านเขว้า รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะกรรมการประเมิน
คณะกรรมการในวันนี้นะครับ ผมนายจรุนศักดิ์พุทธน้อยนะครับผู้อำนวยการสำนักงาน ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เป็นตัวแทน ของสถานศึกษานะครับ กล่าวต้อนรับท่าน คณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ ผมมีความเชื่อมั่นว่า สกรอำเภอบ้านเขว้านะครับ มีความตั้งใจ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นสถานศึกษาพอเพียงและก็เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับด้านการศึกษานะ คณะผู้บริหารและก็คุณครูทุกท่านนะครับก็ ถ่ายทอด และก็จัดกิจกรรมในพื้นที่เป็นอย่างดีเสมอมาตลอดทั้ง นักศึกษาที่เรา เป็น หน่วยให้บริการนะครับก็หวังว่า คณะกรรมการ ทุกท่านนะครับในขณะในในเวลาที่ ท่านอยู่ที่นี่นะครับก็ขอให้มีได้มีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่นะครับและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งครับผมครับ
ชนในอำเภอบ้านเขว้าที่เคารพครับ วันนี้ผมและคณะกรรมการรู้สึก เป็นเกียรติ และมีเป็นสิริมงคลกับตนเองเป็นอย่างยิ่ง ที่มีพ่อบ้านพ่อเมือง มาให้ความอบอุ่นกับพวกเรา มาให้กำลังใจแก่คณะกรรมการ มาส่งสี่ปีก็เป็นได้ครับขึ้นเป็นปลัดจังหวัดเลยก็ได้ครับนะครับผมไปประเมินที่อุดรธานีนายอำเภอหนองม่วงเดินตามผมผมว่าท่านครับมีภารกิจครับผมเพิ่งรู้นะว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นผู้ว่าแล้ว อีกตัวหนึ่งก็ขออ้างอิงไปรองผู้ว่าอุบล ผมว่าท่านขับได้แล้วล่ะครับไม่เป็นไรแต่วันนี้ผู้ว่าอยู่ผมจะอยู่ที่นี่ทั้งวันเลยผมไปประเมินเทศบาลอุบลท่านก็อยู่ในสุดท่านก็ได้เป็นผู้ว่า
ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาว
อำเภอบ้านเขว้า ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพ ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้ทำ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดในการทำงาน ทั้งการเรียนรู้รวมไปถึงการทำงานที่ได้รับมอบหมายในห้องเรียน นำไป ปรับความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
แล้วก็มาดูมาดูการจัดจัดเออกศนที่เป็นกศน
โอเค
ห้าดี
กศนเมืองเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไหม
เป็นแล้วค่ะ
โอ้โหได้มาสอนเขาบ้างไหมล่ะ เป็นอยู่เสมอเหมือนเราขับรถอ่ะ สำคัญที่ดีไม่ให้รถตกถนนเราต้องมีสติ คอยคนสวยอยู่เสมอ ห้ามนอกใจนะ นะจากราชการเหตุผลจึงเรามาเป็นโรงเรียนไทยที่ส่งเสริมสนับสนุนเพราะที่นี่เป็น ลูกทีมที่เราเคยมาเป็นวิทยากร